ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ทุกคู่ทุกคนเด้อมาพบกับพวกเ่าอีกแล้วยนนอกขอบครัวเสนแน่โอ้ยพี่น้องเอ้ยห่างหายกันหลายวันหลายเดือนหลายอทิตหลายเลยบ่ได้อดเอาคลิปบ่มีคลิปลงพี่น้องมาตะห็ดเวียดยางเมามันเลยเวียดก,กันหนักหนาสาหัสไปกล่นหมันถูกๆอาทิตย์แต่ว่าไปหอดล่ะกะมันเมื่อยแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่อีกอย่างกะ พละศาสตร์คัดของแน่พละศาสตร์กัดคัดของแน่เนาะก็เลยื่อบมื่อยแหละกับบริายคลิปพี่น้องเอ้ยโอ้โหขีดให้ลุงมือได้คือมือเอกเล็กเอกเล็กซ้ำมาเขายัางหลักมั่นอีกพี่น้อง หลักมั่นกันเห็ว่าแล้วามั่นมั่นขืนแล้วกัรหลักมั่นไปผอเขาหายไหวเนาะซิฟสอบเขาหายไหวแทนศาสตร์มโนมาหน้าอยากได้อยากมีหลักของหมูคือบหอมูเห็ดหมูกระเมยหมูเมยก็คือโตเมย์เนาะพี่น้องเนาะแม่นยะดอกว่าโบมีจังหลักแต่ว่าหมูเมนเหตุผลน,นะหมูปูกหมูก็อยาก,กได เจ้าผัดแห้งอยากได้กลัวโมไปลักคนข้องโมกลนใส่กระสอบกระเป๋าบวเ็นใจเพื่อนมนุษย์น้ากันผู้สสเอาลายเถื่อ,อเลยแหละแต่ว่ามือก่อนไปผอว่ามีกระสอบมันที่ถือหายไหวหื้ยกระใจหายเติบแหละมันบวเ็นคนบวผอคนซือ้อ เอามากราบใส่เมนูค่ะเนาะเมื่อนี้พวกเฮาสิเฮ็ดก๋อยไข่มดแดงอุย้ยคัก็เฉยหนูก๋อยไข่มดแดงก้สช่างว่าเพราะว่าซ้ำหม,มดนั่นแหละหมดอ่อนซะเพราะว่าไข่มันดอกเนาะก๋อยมดอ่อนจะน้อยเฉยเลยเกลี่ยเครื่องก่อนอุย้ยนี่กระเขาสิเด้อ มาจากตลาดเนี่ยเอาไปล้างไปเห็นน้ำออกให้มันสะเด็ดนามก่อนสีก้อยไข่มดแดงสีก้อยสีมู ใส่ผักหอมบัวก่อนหลดมะเฟษกะจีเอา ใสข้าวัวก่อนพี่นอ้องมมนูพิเศษอาหารสั่นซูงเด้อมันนี่เด้อเมื่ออื่นกับไปกนมั่นคือเกาเมื่ออื่นกลมั่นเินกนมั่นชูรสไป าลาประเดศจะอีกจน่อยมาเพีอคนอน,นี้บ่คนน,น,นี้ก่อนเพชหลัง มะเพ็ดเพ็ดกับเป็นมะเพ็ดจีพี่น้องเลยคนมานะ่ะใส่เพ็ดปนก็นได้ไแต่ว่าห้าตองโมม,มาปันได้ห้ากับตองใสแน,นนีนะเนาะเพ็ดจีจะหอมกลัวเด้อพี่น้องเด้อ นถั่วเนาะใส่ภาสนาพี่ว่ามันมันหน่อยโปดแล้วเนี่ยเรียบร้อยพี่น้องก้อยหมดเด็ก ก้อยไข่มุดแดงเนาะแต่ว่าเป็นเพียงแต่หมดตัวอ่อนมันไข่บดตึงเแซบขนาดพี่น้องเลยอาหารแ่งมานี่จุกจุกันกันเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเดอพี่น้องเดอรขอบรั้วแชนแนลบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหนะ้า